สวัสดีครับ วันนี้ผมเดีย ดีแกนเฮาส์จะพาทุกท่านมาชมบ้านหลังใหญ่ สงบใจกลางเมือง พร้อมอยู่ ตกแต่งครบแบบบ้านหลังนี้กันครับ บ้านหลังนี้อยู่ในเมืองแต่ให้ความสงบเหมือนอยู่รีสอร์ทส่วนตัว เดินทางง่ายใกล้เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ คริสตัลพาร์ค ซี ดี ซี เชื่อมต่อทุกการเดินทางได้เลยครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะครับ ทุกท่านเห็นกระจกบานใหญ่ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวพอเราเปิดเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นความโปร่งโล่งของพื้นที่ตรงนี้เลยครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ กระจกบานนี้จะค่อนข้างมีน้ำหนัก แต่หลังจากเราเปิดได้นี่ก็แบบจะให้ความโล่งโปร่งสบาย แต่มันจะหนักนิดนึงนะครับ เป็นไงครับทุกท่าน พอเปิดแล้วให้ feel เหมือนอยู่ธรรมชาติเลยครับ พื้นที่ตรงกลางบ้านหลังนี้นะครับ จะมี courtyard และสระว่ายน้ำระบบ overflow ยาว สิบสอง เมตร ทุกมุมของห้องทุกห้องสำหรับบ้านหลังนี้มองเห็นธรรมชาติทุกห้องเลยครับ บ้านหลังนี้นะครับมีระบบ Home Automation ที่แตกต่างจากที่อื่นนะครับ เมื่อไหร่ที่เรามีแขกเข้ามานะครับ หรือมีคนมาส่งของเราสามารถรับสายและดูจากจอมอนิเตอร์นี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาทำอะไรครับ
ส่งพิซซ่าครับผม
โอเคครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปรับได้เลยครับ เรามาถึงชั้นสองกันแล้วนะครับ ห้องนี้เนี่ยของบ้านตัวอย่างจะถูกออกแบบไว้สำหรับเป็นห้องทำงานครับ หลังจากที่เราทำงานเหนื่อยๆนะครับ เราก็สามารถออกกำลังกายรีแลกซ์ได้โดยการลงสระว่ายน้ำตรงนี้ได้เลยครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านสามชั้น มีเนื้อที่ แปดร้อยสิบ ตารางเมตร บนที่ดินกว่า หนึ่งร้อย ตารางวา โครงการนี้มีแค่สี่หลังเท่านั้นนะครับ และไอเทมมากๆเลยครับ สระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้จะตั้งไว้อยู่กลางบ้าน เชื่อมต่อทุกฟังก์ชันเข้าหากัน ให้ความพรีเมียม โปร่งสบาย และหรูหรามากเลยครับ เรามาถึงห้องนี้นะครับ ห้องนี้ทางโครงการจัดไว้เป็นห้อง multi-purpose นะครับ ห้องนี้จะได้รับแสงธรรมชาติผ่านกระจกบานใหญ่ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำแบบ seamless ได้เลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ชั้นสามของบ้านนะครับ โซนชั้นสามเนี่ยจะเป็นโซนของห้องนอน master ครับ บ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ สอง ห้องอเนกประสงค์ สอง ห้องแม่บ้าน สามารถจอดรถได้ถึง สี่ คันเลยครับ ห้องน้ำในห้องนอน master เนี่ยเขาจะแบ่งออกมาเป็น his and her สำหรับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงครับ เดินออกมาจากห้องน้ำนะครับ แล้วอาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มากันในส่วนของ walk-in closet นะครับ ก็จะแยกเป็นสองฝั่งเหมือนกันนะครับ เป็นคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชาย ห้องนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งห้องนอน master ที่อยู่ชั้นสามนะครับ อาจจะเป็นสำหรับห้องของลูกๆนะครับ ที่ตื่นเช้ามาคุณแม่สามารถมองเห็นลูกได้ว่าลูกตื่นหรือยังหรือกำลังทำอะไรอยู่ มาถึงห้องที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งห้องหนึ่งนะครับ ที่ทุกบ้านควรจะต้องมีนะครับ โครงการนี้เตรียมห้องพระในมุมนี้ไว้ด้วยนะครับ ชั้นนี้เป็นชั้น rooftop garden ผมว่าถ้าใครทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยขึ้นมานั่งจิบกาแฟที่ชั้นนี้ บอกเลยว่า feel สุดยอดมากๆเลยครับสำหรับบ้านที่ผมกำลังยืนอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นบ้านตัวอย่างของโครงการ ราคาเพียง แปดสิบห้า ล้านบาทเท่านั้นครับ ตกแต่งครบพร้อมอยู่เลยนะครับ แต่ท่านใดที่ชอบเป็นบ้านเปล่าสำหรับมาตกแต่งเองนะครับ โครงการขายเพียง หกสิบเก้า ล้านบาทเท่านั้นครับ ราคาดีมากๆเลย แล้วแต่ที่ท่านชอบนะครับ ใครจะชอบบ้านพร้อมอยู่เลย เลือกบ้านนี้ครับ ใครต้องการตกแต่งเอง เลือกบ้านเปล่าได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้ ใครที่ต้องการบ้านหลังใหญ่ พื้นที่ใช้สอยเยอะ ตกแต่งพรีเมียม เรียบสงบ อยู่ใจกลางเมือง สนใจทักมาที่ดีการเฮาส์ได้เลยนะครับ